วันนี้นะครับสิ่งที่จะมาคุยกันก็จะเป็นคำว่าเราคนเราทุกคนต้องมีความผิดพลาด ต้องมีความสูญเสีย ต้องมีเสียใจกันบ้างแหละ ใช่ไหมนะครับ เรื่องนึงเลยที่เป็นรุ่นใหญ่หน่อยอดีตหน่อยก็จะแบบรู้จักแหละเวลาถ่ายรูปด้วยฟิล์มอะเนาะเคยไหมถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มเสร็จแล้วแบบมันเสียทั้งม้วนอะ มันเสียทั้งม้วนอะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ เราเมื่อเสียฟิล์มไปทั้งม้วนเราก็จะเครียดเราก็จะเศร้าใช่ไหมโอ๊ยทำไมอ่ะทำไมต้องเสียโอ๊ยหงุดหงิดแต่สิ่งที่อยากจะถามคือเราได้อะไรจากการเสียหายครั้งนั้นหรือเปล่า ฟิล์มเสียเราต้องเสียอย่างอื่นไหมเสียใจแน่นอนครับแต่คุณได้อะไรจากตรงนั้นหรือเปล่านี่คือมุมมองหนึ่งที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองกันได้งงไหม เราจะพัฒนาตัวเองกันได้จากตรงนี้ครับจากคำว่าเราได้อะไรจากความเสียหาย ถามจริงๆคุณรู้ตัวไหมคุณได้อะไรเมื่อฟิล์มมันเสีย ได้ข้อที่หนึ่งเลยครั้งหน้าทำไงไม่ให้เสียใช่ปะสิ่งที่คุณต้องได้ข้อที่สองการเข้าใจตัวเองเข้าใจกลไกและต้องเข้าใจตัวเองด้วยว่าแล้วฉันเป็นยังไงล่ะ ฉันอารมณ์ไหนนะครับครั้งต่อไปจะได้เรียนรู้เรื่องการระมัดระวังมากขึ้นถัดไปอาจจะเป็นเรื่องของการโลกยุคดิจิตอลแล้วเราไม่ใช้ไฟล์ฟิล์มแล้วไหมเราใช้กล้องธรรมดาเราใช้กล้องดิจิตอลหรือใช้กล้องมือถือ เราจะได้อะไรบ้างจากความเสียหายและถ้าเรื่องนี้นำไปใช้กับทุกๆเรื่องในชีวิตไม่ว่าเรื่องไหนที่คุณพลาด ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณท้อแท้คุณผิดหวังคุณล้มเหลวคุณได้อะไรจากความเสียหายตรงนั้นอยากฝากไว้แบบนี้ครับถ้าคุณ หาเจอว่าคุณได้อะไรจากความเสียหายสิ่งนั้นเรียกว่าการเรียนรู้และถ้าคุณได้การเรียนรู้ประสบการณ์ของคุณจะมากขึ้นครั้งต่อไปคุณก็จะไม่พลาดสิ่งนั้นอีกดังนั้นแล้วนะครับ อย่าลืมไม่ว่าจะเกิดอะไรที่ผิดพลาดไม่ว่าอะไรที่จะไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ เราเรียนรู้อะไรจากมัน ฝากไว้แบบนี้ครับ